กุ ศลา
ที่กระผมได้กล่าวในเบื้องต้นว่าได้เห็นก็เป็นบุญตา การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กลุ่มอำนวยการพิธีการสงฆ์ที่ได้รับพระราชทานที่เข้าปฏิบัติงานในขณะที่ พระพิธีธรรม ได้มาประกอบพิธีสาธยาย ทั้ง4จบ โดยการปฏิบัติงานนั้นจะเป็นไปตามลำดับของขั้นตอนต่างๆอย่างละเอียดละออประณีตในทุกขั้นตอน ซึ่งการจัดน้ำปานะ น้อมถวายแด่พระสงฆ์ วิธีการเข้างานวิธีการปฏิบัติตน วิธีการวางตน นั่นคือการที่ปฏิบัติงานตามแนวแบบฉบับของสำนักพระราชวัง ซึ่งสามารถจะพบได้เฉพาะในกรณีที่ผู้วายชน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานโกศบรรดาศักดิ์หรือโกศแปดเหลี่ยมเท่านั้น และสูงขึ้นไปอีก แต่เนื่องจากว่าในภูมิภาคในต่างจังหวัดนั้น ระดับของโกศที่สูงสุด ก็มีเพียงโกศแปดเหลี่ยม หากว่าจะสูงขึ้นไปกว่านี้ ก็จะเป็นส่วนกลางที่จะเข้ามาร่วม คณะในการปฏิบัติงานต่อไปอีกด้วย นั่นเรียกว่าเป็นบุญของผู้อยู่และเป็นบุญของผู้วายชนเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณที่ประณีต ในภารกิจงานพระศาสนา สำหรับในวันนี้นอกเหนือจาก การปฏิบัติงานของภารกิจทางพระศาสนาแล้ว บุญแห่งสมณสงฆ์ที่แผ่กัลปนายังดวงวิญญาณของท่านผู้วายชนนั้นเป็นอนันต์ค่านับประมาณมิได้นั่นเองครับ
เอ ตุปา จา โย มานาปานาจโย อานิอาปฏิปัน จ โย สัญญา ต ปานาจโย อนาย มนายปานาจ โย นิ นาสยปานาจโย อุปานินาสยปานาจ โย ปุ เร นะ ตาปานาจโย ปานาชา ชา ลปนะจา โย
พระพิธีธรรม ได้สาธยายพระพิธรรมทำนองหลวง ได้ครบถ้วนกระบวนความแห่งการประกอบพิธีแล้ว เจ้าหน้าที่เข้าถอนเครื่องนมัสการ เพื่อที่จะได้เข้าสู่ช่วงของพิธีการต่อไป สำหรับ การทอดผ้าบังสุกุลและในพิธี สวดพระพิธรรมในพระราชานุเคราะห์นั้น จะมีความแตกต่าง จากการประกอบพิธี ในส่วนอื่นๆอยู่เล็กน้อย กล่าวคือ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติงาน ลาดผ้าภูษาโยงแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จะประคองผ้าบังสุกุล เพื่อเตรียมที่จะให้ท่านประธานในพิธีได้ทอดณเบื้องหน้าพระสงฆ์ ครั้นประธานในพิธีทอดณเบื้องหน้าพระสงฆ์แล้ว กลับมานั่งอย่างเก้าอี้รับรอง พระสงฆ์พิจารณาจบแล้วจะให้พรต่อเนื่องโดยทันทีครับ ฉะนั้นจึงไม่มีการเว้นวรรคแต่ประการใด จึงเป็นอัน ทราบ โดยพร้อมเพรียงกันว่า หลังจากที่ประธานกลับไปนั่งแล้วจะเป็นการรับพรต่อเนื่องตามลำดับ โอกาสนี้ ขอได้รับเกียรติจาก ท่านชัชวาล ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางประธานในพิธีทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถา มณิ โชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอัฏฐาสิเม อากาสิเม ยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทากินังทาชาโบเป
กมโนสรังนาหิโรนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเบตานามาตายะเอวังเดทันติยาตโยอายัญญโกดากินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาเทคราทังอิตายาสทานาโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมจายังนิทาสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลาภลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเม ปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ พระมหากรุณาธิคุณบุญล้นพ้น แผ่พระกุศลราชานุเคราะห์จำเพาะผล แด่ท่านสสเจริญชาวประยูรผู้วายชน เป็นมงคลแก่ตระกูลพูนสุขใจ ขอเดชะพระไตรรัตน์จัดเสริมส่ง บุญธรรมรงทำบันดาลพลันสดใส แด่สสเจริญชาวประยูรผ่องอำไพ เสวยสุขใน แดนสวรรค์ นิรันดร์เทิน ในนามของครอบครัว ชาวประยูร กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระพิธีธรรมวัดพระสิงห์ วรมหาวิหาร นำโดย ท่านพระครูอุปถัมภกิจโกศล หนึ่งสำรับได้สาธยายพระ อภิธรรมทำนองหลวงได้จบสิ้นจบลงแล้วครับ กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณ พระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้ให้ความเมตตากับครอบครัว ชาวประยูรเป็นอย่างสูงยิ่งพร้อมทั้งคณะสงฆ์ กราบขอบพระคุณ ท่านชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีในวันนี้ ตลอดจนถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคณะครับ วันพรุ่งนี้พิธีการจะเริ่มในเวลา 19:30 น.เช่นเดิมครับ ดังนั้นในนามของครอบครัว ชาวประยูรจึงขอรับเกียรติเรียนเชิญท่านร่วมบำเพ็ญกุศลอีกคำรบหนึ่ง พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพิธรรมในพระราชานุเคราะห์คืนนี้ เสร็จสิ้นบริบูรณ์แต่เพียงเท่านี้ กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สุดท้าย ที่จบ ที่เก้า น้องมันมีบักเคยอู้ฟัง เคยอู้ฟัง ไม่เคยอู้ฟัง นี่มันเคยอู้ฟัง
นำเรียนคณะเจ้าภาพนะครับที่แจ้งความประสงค์ ในการเป็นเจ้าภาพ ซึ่งมีหลายคณะหลายท่านที่แจ้งความประสงค์มานะครับ 1. สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนีสาขาจังหวัดเชียงใหม่ 2. รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รุ่นที่ 15ซึ่งแจ้งความประสงค์ในการเป็นเจ้าภาพคืนนี้นะครับ แล้วก็ได้ร่วมกัน มาบำเพ็ญกุศลในคืนนี้ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการและจะขอเรียนเชิญได้บันทึกภาพนะ นอกจากนี้มี เลขานุการส่วนงานผู้อำนวยการส่วนงานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็เป็นเจ้าภาพคืนนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เพื่อนวัฒโนไทยพายัพก็เป็นเจ้าภาพการบำเพ็ญกุศลเมื่อวานนี้นะครับ นอกจากนั้นก็มีสมาคมธรรมศาสตร์ ภาคเหนือ ก็จะได้เป็นเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าท่านจะคณะใดที่เป็นเจ้าภาพวันไหนก็ตามครับ หากว่าสะดวกที่จะมาร่วมบำเพ็ญกุศลร่วมกันนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้อยู่เบื้องหลัง ก็ขอเรียนเชิญได้ตามสะดวกนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการแล้วหากจะบันทึกภาพถ่ายภาพก็ขอเรียนเชิญได้ตามสะดวกด้วยเช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายนะครับตัวแทนของครอบครัวได้เตรียมอาหารว่างมอบเป็นปฏิการะให้มาร่วมพิธีที่บริเวณด้านนอกครับ ท่านใดที่จะเดินทางกลับก็ขอเรียนเชิญได้รับที่ประตูทางออก นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้เดินทางกลับก็นั่งสนทนาพาทีกันก่อน นะครับ เมื่อจะเดินทางกลับแล้วค่อยรับจะเป็นการสะดวกอย่างยิ่งครับ หากมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ขาดตกบกพร่องไปในนามของครอบครัวเชาวประยูรก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะ นี่ข้างพี่เอิง นะ
ข้างว่าแหละ
ว่า
2 2 งาม2 2ของไทยกันนะ
เดี๋ยวนี้มึงลือก็ไปเที่ยวเมืองกาญกันชวนมาชวนกันไม่มีเวลาไป ไปเยอะดิไปเด็กไปเต็มเลยเมืองกาญกัน
กลับบดินทร์ต้องเจอระวัง ตัวเขาเที่ยวเรา เที่ยวตัวเรา เราไม่มี
เอาถ่ายสองคน ไอเราก็นึกว่าลุกไม่ไหว
ไม่ใช่ จะเอาไปลง
เอาไปลงรุ่น
ลือกันนสกันนะว่า
ลงรุ่นลงรุ่นไป
นส
นสอะไรกันไป
ไปลงรุ่น
ไปลงรุ่น
63 63 เนี่ย63
ใคร
เดียวกัน
แอครุ่นเดียวกัน
เร็วๆเอามา ผู้ตรวจหน่อยผู้ตรวจ
แอครุ่นเดียวกัน
ตรวจผู้ตรวจ ตรวจ
แอคไอ้บอยรุ่นนั้นมา ไอ้บอยที่บึงกาฬอ่ะ แอคมุกดาหารอยู่ด้วยกัน
อ๋อ ก็ ปีนี้น่าจะได้กลับมาอยู่ภาคเหนือ
เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้าน
โอเคไหม
ลำพูนยาง2 ปี มัน ที่ทอนมัน
เห็นแล้วคะ เสร็จแล้วค่ะพ่นแค่สีไอ้แบบช็อตแบบสั้นๆเนี่ยค่ะสี ส่วนอันนี้คือพระราชทาน 3 วัน อุ้ยดู กำลังเข้ามามอบ
จากสิ่งเรือนจำแยกแล้วเอา
นี่นะคะ อันนี้การเคหะ
เชียงใหม่
ไปค่ะ ไป
ไปรู้ว่า
ค่ะ
ไอ้ท็อปเป็นว่า
โดนในท็อปลากไปแดก
การแบบ
เดี๋ยวผมไปส่ง ไอ้นี่นอนไหนเนี่ย ที่ไหนบ้านอยู่ไหน
ดีเลยครับเดี๋ยวโทรหา
บ้านพี่อยู่ตรงไหนนี่
สมัย
ได้
ที่บอกทางเลย อยู่ใต้แต่
สบายเลย โอ้ไปทางเดียวเลยนี่ แต่ผมก็จะมีไปส่งได้นะ ลาภาพลา พอตายอ่ะ พอชนประทานน้องอยู่ ยาว10 กว่าปี
อยู่ในไลน์
ตาย เนี่ยเป็นคู่เกย์แล้ว เราไปทำบุญออนไลน์เราไปทำบุญออนไลน์เรา เจ้าเดอร์ อุ้ยอุ้ยมาเปิด
เดี๋ยวฝากกล้องนี้ตัว ได้ครับ
น้องไปตั้งแต่อนุบาล
ครับ